มาแล้วมาแล้ว นี่
ไข
ก๋วยเตี๋ยวใส่กะลา
่
เอ๊เส้นนี่ไงเส้นมีเหลืองอันนี้ขอถ้วยแบ่งนะเจ้าอันนี้เป็นพิเศษแบ่งมาเก็บกับมะนาว ขอเป็นกะลาเนี่ยเจ้าแบ่ง
มาล
เออเสร็จแหละเจ้า
ี มาลีเกือบเลยเลยเนาะ
ครบเลยเนาะ
มัน เลย โดนที่ไร
ขั้นคนใดป่าสมัวขั้นไปหมกแบ่งกันปะ
มันได้มา
ไปทำมาค่ายกระโตบรรยายแล้วก็ได้พุ่มละหมกนี่สิแหละ ก็ห้ากินยาก
มันนี่ก็เอาขึ้นมามาเด้อ
ที่รถคำนี้เพิ่นบ่ถึกสะลอกมาหรอ บ่ของขึ้นกับปุนทองล่ะ
ตายแล้ว
มีเสื้อมีเสื้อตั้งแต่ไปน่านพุ่นมาแล้ว
นากะลาข้อ
นั่งหิมน้ำนะ ตั้งตี โอ้พี่กันอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวกะลาลูก นั่งนี่กะโอ้มันยักเด็กน้อยยักนางพุนโอเคโอเคบุเป็นยังเมย์จะตัดเสียงเอาไหน ป่ะป่ะไอ้แก้ม นั่งหิมน้ำแหละมาเก็บยักนางทีเดิมมาเก็บยักอวด ยักอวดว่าเมื่อวานนี้เพิ่นมา นี่มะนาวกับไอเติน เก็บมาขยมหรอก แล้วขั้นนางพุนมอน้ำเข้าเอามือจุ่มน้ำได้ เออต่ำส้มก็มีน่ะ
นักตัวน้อยพุ่น
ซ่องโต๊ะบ่ะขั้น
เก็บลงตกน้ำแล้วลูก
เก็บไป โอ้ยัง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  เมาอยู่ละแกน
ข้านั่งจอย
นี
นี่จะกระซี่จะก่ระซี่กันเนาะ
เออนะ หนึ่งนางหนึ่งนางไงล่ะ อ้าว
เลย
แกไม่ชอบแกเมาหัวกะ
ขนาด
นั่งนี่เย็นสบายดีว่ะ
ขนาดก็ยังรู้สึกว่าเมาเลย
เดี๋ยว บูมีคนเดินกับบอนี่แหละลูก บูมีคนเดินมากับบอเนี่ย อ่ะมาเก็บเอาเส้นมีมันบอกมาเก็บ มาเก็บครับ
ข้าวฉันมีตัว เนี่ยไม่เลยมาตัว
อ๋อเส้นมีเจ้า
แต่มันข้าวฉันมี
กินแบงก็มาเก็บเนาะเพราะว่าวันนี้กินมาหมด น้ำตกเจ้า หมูเจ้า แล้วก็เล็กน้ำตกหมู
เล็กใส่เนื้อ
อันเมนูนะลูก
เล็กใส่เนื้อ
กันรู้ไหมร้านนี้เพิ่งเปิดได้สิบกว่าวันเองนะ
เล็กใส่เนื้อครับ
เตี๋ยว ยายเอา ตกหมู น้ำตกและหมู เอาไปนั่งซ่องโต๊ะ นี่ก เอาเล็กน้ำตกหมู เออวุ้นวุ้นหมู วุ้นหมู วุ้นหมูสองพี่กัน เล็กหมูขั้นกับเล็กหมู น้ำตกเจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ร้านนี้อยู่ เส้น บ้านเตนทุ่งงิ้ว ทุ่งงิ้วบ้านเตน
อยากได้ยังไม่เป็น
โอ้มีต่ำอย่างของเจ้าเอาปูปลาร้า
อร่อย
ทะเลปูปลาร้าตำไทยเจ้า
เดี๋ยวพี่เอา
เอาตำปูปลาร้าเจ้า
เดี๋ยวจะเอาตำปู ไม่เก็บเอาตำอันนี้เดี๋ยวพี่เอาตำปูเลย
ตำกุ้ง
จับกุ้งเหรอ
เห็นกุ้งแห้ง แก้มเอาต่ำก่อนลูก
บัวไม่ต้องไม่เอา
ปูปลาร้านะลูกเนาะ เขากินข้างบนบ่น้องแก้มจะเมาขึ้น มันหนึ่งนางหนึ่งนาง
แค่เข้าไปกินที่เธอตรงนั้นนะแม่
เหมือนขี้เมา
กินนี่
อ๋อ เอออ่ะน้องแก้มไปชวนทุกคนมากินที่ซุ้มข้างบนดีกว่าไป เจ้า
ขอ ไม่ได้กินเลย
เออเนาะเนาะโอเคโอเค
โฟม
ในโฮมโฮมโอเคจ้ะ นี่
ไข่
เหลือใส่กะลาเอเส้นนี่ไงเส้นมีเหลืองอันนี้ขอถ้วยแบ่งนะเจ้าอันนี้เป็นพิเศษแบ่งมาเก็บกับมะนาว ขอเป็นกะลาเนี่ยเจ้าแบ่ง
โอเคก่อนโอเค
เดี๋ยวเพิ่นจะแย่งกัน นี่น้ำตก
ไอ้น้ำตกไอ้น้ำใส
น้ำไส้เอ้น้ำไส้นี่ของไอ้กัน
หมูเหรอ อันนั้นน้ำใส
อันอันนี้น้ำไส้
เอาน้ำใสกัน
เขาบอกกินเขากินตำส้มกับยำ นี่แหละกะลาลูกใส่กะลานี่แหละ
มันจะนี่ของแก้มกัน เอาแม่เข้ามาเก็บ
เจ้าวุ้นเส้น เออเข้ามาเก็บอันนี้อันนี้เดี๋ยวมาเก็บแบ่งไว้หนาวนิดนึงเพราะว่ามาเก็บกินบ่หมดเมื่อวานนี้มาเก็บมะนาวกินบ่หมดสักขน มะนาวเจ้าลบนิดนึงเจ้าไม่รีไทยรูปนิดนึง แก้มยกกะลาขึ้นนิดนึงน้องแก้ม
แก้มยกกะลา
ฮอนบ่ลูก เออเออฮอนหนึ่งสอง แก้มหันมา หนึ่งสอง มาเก็บหันมา
เจ้าก็นอนเอา
อร่อยนะ เมื่อวานแม่มากินแล้ว
เจ้าตัวนี้เมื่อเมื่อกี้แม่ได้ถ่ายรูปบนนอน
น่าแม่เฮ็ดให้เย็นๆขึ้นมาเก็บก่อน
ไม่ได้เจ้าไม่เจ้าเมื่อกี้แม่เลย ถ่ายรูปบนนอนแบบนี้
เจ้า เจ้า
แต่เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายรูปบนนอนแบบนี้แหละ
โอ้ดีเจ้า มาเก็บกันนอนเจ้าเจ้าเก่งเจ้า มากินเลยลูก กำลังเปิดไมค์คนเยอะแยะเลย อันลาบลู่ต้มข้มนี่จะมีเด้จะมีช่วงบ่าย
ร้านนี้โคตรอร่อย รับวัว
แก้วแก้วมันยังมาทางแดงๆ
วัวละ
เป็นซิ่ว
ไม่ให้มึงกันแดง
ทางหูมาเก็บเลย อุ้ยมึงมาเก็บนี่ทุกทุกคนกล้องกล้องดูมาเก็บนะกล้อง นาว นาวไปให้มันคมลูก ปรุงเครื่องแม่ใหญ่ ปรุงทางนี้ก็ได้
แต่ก็อร่อย น้ำซุปอร่อยจะอร่อย
ไอการปรุงยังไงลูก
ปรุงใส่นี่ครับ
ใส่ยังไงครับ ใส่แต่น้ำส้ม เอ้ยแกมสั่งเส้นวุ้นบ่แม่นลูก เออแกมสั่งเส้นวุ้น
วุ้นคือกัน อันนี้เป็นวุ้น
เออใหญ่เป็นวุ้น
เปลี่ยนกันใหญ่แบ่งกันเดี๋ยวอันนี้แม่ของแกอันนี้
เอ อ <laughs>
ใหญ่ไปสิเจอเบียร์เถอะ
ยายยายแบ่งอันนี้คือเข้าได้ยาย
นี่ยัง
อุ้ยอุ้ยหันฮอนฮอนหัน โอ้ไงมานี่มานี่แบ่งกันครับแบ่งกัน
นี่แม่ใหญ่แบ่งให้มาเอากระดาษมา
มานี่มานี่ มาเก็บเอากระดาษ
แล้วอันนี้มียัง
เอออันนี้มาใส่แบ่งฮอนบ่ลูก นิดเดียวเนาะ มะนาวเอาตับ หมดเลย เออก็มะนาวชอบกินตับบ่แม่น
นี่ก็ชอบ
ไม่ได้เอาเส้นพร้อมใหญ่
เออบ่เอาก็บ่เอา หืม
ปาก
มะนาวเอาตอน
นะ
หืม
ดำฟะ
โอ้ ขอขอโทษเดี๋ยว เพื่อก็เติมน้ำส้ม
แต่น้ำซุปก็ถือว่าได้
ใส่ได้หวะวันคนปรุงอร่อย นี่ดูยายแบงให้อยู่ เออยายอันนี้เอาออกนี่เลยเข้ามาเก็บ นี่ก็ได้
เอานี่นะพี่มาหนึ่งก่อน
เออแค่นี้ก็ได้มาเก็บ
คนละอันกันเดี๋ยวก่อนเจ้า
นำใส่ เมี่ยงนี่
ยำรวมเลย
อันนี้ตำส้มเพิ่นสั่งตำส้ม
เตี๋ย
นั่นแหละอันนอกนั้นเข้ามะนาว มาเก็บกินบ่ไล่แหละน้ำสิบตำส้มไหมลูก
มีเรื่องทำได้น่ะ
เออนี่นี่เขามาเก็บเลยนะ เจ้า โอเคเขามาเก็บ
มะนาวที่มะนาว
เอาขั้นเอาบวงเอาซ่อมมาเก็บเลย
นาวอ๋อ
มะนาวมีทั้งผัก โอ้มีทั้งตอนโอ้แกมกินวุ้นเส้น
มาใหญ่ซอง อ้าวอย่าลูกชิ้นครับ อ้าว
โอ้มะนาวเลยลูกชิ้นเยอะ
ชอบตอง
โอ้มะนาว
น่าเอาซ้อม
เอาซ่อมมาเก็บเลย
เป็น
เวียดบ่เป็นเอาช้อนเอาช้อนข้างหน้าเด้
ป่าไล่ไล่แต่เพิ่นบ่ตกป่ามาเนี่ย เพิ่นบ่ให้ตกป่า มื้อนี้บ่มีเพลงแล้วกันเนาะ
พี่ก็เปิด
เออเมื่อกี้เปิดนิดนึง มีแคนตอนเฮาทายแบบเพลง บ่นึง บ่นึงปีใหม่เนอะจะไล่ ขนไล่ปีใหม่
เหมือนว่าเฮ็ดเหือ
เออให้น้อยผายเล่นเนาะอาแก้มกันพี่กันยกกะลาขึ้นหน่อยลูก ร้อนเนาะไม่เป็นไรครับ อุ้ยมาเก็บ มาเก็บกินเส้นยังแบบสั่นมาขั้นสับสับให้มันสั้นเลยดู แกมตำส้มเป็นไงตำส้มอร่อยบ่
อร่อยละเผ็ด
อร่อยกะ
เผ็ดขึ้นอร่อย
ไม่ชิมตำส้ม มีตำส้ม
ก็ไม่ลี
มีลาบ ดูยายตำส้ม นาวตำส้มอีหดหัวมะนาวแต่เมื่อ
แบกกันบัด ลี่เอานี่ไปพุ้นก่อนได้บ่
น้ำส้มเย็น น้ำส้มเย็นเดินบอกกัว อืมมันจะแซ่บ
อืม ตำส้มใส่ได้ด้วยยาย อร่อยด้วย
บางขั้น
อ่ะ
ไอ้สันไอ้แกไม่ลี ยาไอ้ที่มักน้ำฮอนมักมักอาบ
คนเดียวกับบ่มักเนาะ
อืมคนเดียวกับบ่ม่วน
น้ำฮอนทุกๆวัน
คนเดียวกับหม่อม ต้องมาห้ามหมูกินมันก็กินเงินยาว
ยาไอ้ยาไอ้ที่มักอาบน้ำฮอน
ไอ้กันบ่ค่อยปรุงยังแหละกันกินก๋วยเตี๋ยวนะซาห้ามาปรุงยัง
ใส่พริก
ไม่เลยเจ้าไม่เลยเจ้าไอ้ชิมอาบมักอาบน้ำฮอนทุกๆวัน
ใส่น้ำส้ม แล้วก็
เจ้าเจ้าดีเจ้า
คนมันลวก บ่มักคนมักแต่น้ำอุ่น
ส้มตำอร่อย
ตำอร่อย
สบายกว่า
รอยำยำมาละเด็กๆยำมาละ
ดำอุ่นอุ่นดำ
ยำทะเล
จะไม่ของ
อ่ะเอาถ้วยออกก่อน
ข้าวเอาน้ำลง
คัดเอาแก้วนี้ออก โอเค ว้าว
ใส่พริกก่อน
อ่ะชิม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 แก้มชิมดูสิจ๊ะฮอทดอก
ยำทะเล
อืม
ขั้นท้ายแล้วเอาส่งให้เอาลงเป็ดเอาส่งให้หน่อย
<laughs> แต่พอเท่าสมได้ว่าพอเท่าว่าตับว่านอร่อยวันนี้พอเท่ากินตับว่าน เมื่อวานนี้นางนารีพาพ่อเท่าสิงมากิน ตับหวาน
ตับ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 โอ้ย
เท่าสิงชมว่าอร่อยมากเลย ส้มหอกบนห้องตับว่านเนาะว่านแท้โอเนาะว่าซั่นเพิ่นว่า แก้มชิมอันนี้ดูลูกชิมยำมึงดูลูก
ตำนิ่มเนาะ อืมแซ่บ
อร่อยเนาะอันเพิ่นเฮ็ดห้อมแบบห้อมสิ่งไข่ห้อมเครื่องนะค่ะเนาะบ่แม่นยำมันธรรมดานะ
บ่เผ็ดหลาย
โอเค เพิ่นบ่กินเพิ่นกินยำกินตำเนี่ย พยายามกินน้อยๆร้านนี้ถ้าเกิดว่ามา อ่าเส้นทางทุ่งงิ้วเลี้ยวเข้าบ้านเตนที่จะเข้าปากอิงไปทางเวียงแก่นนะคะ จะมีร้านอยู่ทางขวามือ ก่อนเข้าบ้านปากอิงนะคะ ก๋วยเตี๋ยวกะลา ก๋วยเตี๋ยวอร่อยค่ะอร่อยใช้ได้เลย แต่ยังไม่ได้เดี๋ยววันหลังจะมาชิมอาหารอื่นๆอีกค่ะ เปิดใหม่ค่ะเพิ่งเปิดสิบกว่าวันเอง โอเคเด็กๆทุกคน อร่อยไหมจ๊ะแก้มกันเก็บ
เก็บอร่อยบ่
แกอร่อยบ่
ป้าป้าแม่ป้าไป
บ๊ายบา ย
อร่อยมาก
อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย กดกระดิ่งกดกระดิ่ง